สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ เห็ดป่าสวีเดนค่ะ อยู่กับหญ้ามอสนะคะ ตรงนี้ ดอกงามๆเลยค่ะ มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ป่าสวีเดนค่ะ เห็ดกำลังออกค่ะ นี่ก็มาเก็บเห็ดตอนเย็นค่ะ เก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ป่าสวีเดนค่ะ เห็ดมันปูป่าสวีเดน เห็ดตรงนี้จะขึ้นกับหญ้ามอสค่ะ อุ้ยขาอวบๆ น่ากินมาก ดอกเล็กก็มีดอกใหญ่ก็มี ยายก๋งก็เอาเกือบทุกรุ่นนะคะ เอาไปก็เผื่อจะไว้กินเองด้วยค่ะ แล้วก็แบ่งๆกันไปให้เพื่อนบ้างให้ญาติบ้าง ที่เขาไม่ได้มาเก็บนะคะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ เพราะไปอยู่ใกล้ถนนค่ะ เสียงรถวิ่ง แล้วก็เสียงลมด้วยนะคะ ลมก็แรงนิดหน่อยค่ะวันนี้ ลมก็แรง วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก็เลยเข้าป่าเก็บเห็ดมันปูป่าสวีเดนนะคะ มาเก็บด้วยกันค่ะ บางดอกนี่ก็ขาสวยสวย มีแต่อวบอวบ บางดอกก็ขายาวนะคะ มีทุกรุ่นเลย ขายาวขาอวบ ดอกเล็กๆนะคะ แต่เก็บมานี่กำลังน่ากินเลยค่ะ ถ้าใหญ่กว่านี้แล้วยายกงก็ไม่ชอบนะคะ ถ้าจะเอามากินเอง ชอบดอกเล็กๆค่ะ อันนี้ก็เกือบจะใหญ่เกินไปค่ะยายก๋งชอบเล็กกว่านี้ค่ะ อืม เก็บยากค่ะดอกนี้ แต่ว่าก็จะเก็บอยู่ค่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ไป ดอกใหญ่ดอกบานเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมค่ะ ยายกงพามาดูตรงนี้นะคะ เห็ดแบบเป็นผื่นเลยค่ะ แต่ว่าดอกไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะคะ มีด้านหลังยายกงด้วยค่ะ แต่ว่ามันเป็นกลุ่มเล็กๆยายกงก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ตรงนี้เยอะมากไปถึงนู่นเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เนี่ยดอกประมาณนี้ค่ะ ถ้าเอาไปกินเองเนี่ยยายกงชอบรุ่นนี้แหละค่ะ มันมีรอยคนเก็บแล้วค่ะ แต่ว่าตรงนี้ยายกงจะเอาไปกินเองยายกงก็จะเก็บเอานิดหน่อยค่ะ เอาไม่ได้เอาทุกดอกนะคะ และนี่เห็ดที่เราได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กระเพราเห็ดค่ะ